เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน นั่งตามสบาย วางกายให้สบาย หยุดภาระหน้าที่การงานทางบ้านเราก็หยุดมาแล้ว ทีนี้เรามาหยุดความนึกคิดปรุงแต่งที่เกิดจากใจเกิดจากขันธ์ห้าของเราสักพักหนึ่งถึงเราหยุดไม่ได้ละไม่ได้เด็ดขาด ก็ขอให้หยุด หยุดนึกหยุดคิดหยุดปรุงหยุดแต่งด้วยการเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน นั่งตามสบาย วางกายให้สบาย ฟังไปด้วยน้อมสำเหนียก ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆ แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสักสองสามเที่ยว การสูดลมหายใจยาวๆผ่อนลมหายใจออกมายาวๆกายของเราก็รู้สึกว่าสบายขึ้นเยอะ ความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรา ก็จะชัดเจน ความรู้สึกรับรู้ เวลาลมกระทบปลายจมูกของเรา เวลาลมหายใจเข้า หายใจออกหายใจยาวหายใจสั้น มีความรู้สึกรับรู้อยู่ขณะลมกระทบปลายจมูกของเราเขาเรียกว่าสติรู้กาย ถ้ารู้ให้ต่อเนื่องเขาเรียกว่าความรู้สึกตัวทั่วพร้อมสติสัมปชัญญะ เราต้องพยายามสร้างความรู้สึกตรงนี้ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ ตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ พอรู้ตัวปุ๊บเราก็ รู้ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเรา สติของเราก็จะรู้กายจะลุกจะก้าวจะเดินอันนี้เพียงแค่รู้กายเฉยๆนะเพียงแค่รู้กายเฉยๆลึกลงไปเราก็จะรู้ลักษณะของใจ ใจที่ปกติเป็นอย่างไร ใจที่ไม่ส่งไปภายนอกเป็นอย่างไรใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างไร ทำไมใจถึงเกิดเพียงแค่ใจเกิดใจส่งออกไปภายนอก ทำไมใจถึงหลง ลึกลงไปอีกมีความคิดที่ ซึ่งเรียกว่าอาการของใจในหลักธรรมท่านเรียกว่าขันธ์ห้า ซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมไอ้ส่วนกายนี้ของเราก็เป็นส่วนรูปธรรมอีกส่วนหนึ่ง ความรู้ตัวทั่วพร้อมของเรา ส่วนมากจะไม่ค่อยต่อเนื่องเราก็เลยรู้ไม่เท่าทันใจของเราทั้งที่ใจบางทีก็สงบบางทีใจก็ปกติ ใจปรารถนาอยากรู้บุญอยากรู้ธรรมอยากเห็นธรรม ความปรารถนาความเกิดของใจนั่นแหละคือความไม่สงบความไม่สงบ เราต้องพยายามเจริญสติเข้าไปอบรมใจมันพร่ำสอนใจ จนกว่าใจของเราจะคลายออกจากความคิดซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนามหรือภาษาธรรมะท่านเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ความรู้แจ้งเห็นจริงเปิดทางให้ เข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องอัตตาสอนเรื่องอนัตตา สอนเรื่องสมมุติสอนเรื่องวิมุตติสอนหลักของความจริงของชีวิตว่ากายของคนเรานี้มีอะไรบ้าง ซึ่งมีหนังมาห่อหุ้มซึ่งมีอยู่ห้าขันธ์ห้ากองทำไมท่านถึงบอกว่าห้าขันธ์ห้ากองทำไมถึงเรียกว่าเป็นกองเป็นขันธ์ เราต้อง เจริญสติรู้จักเอาสติไปใช้ไปสังเกตไปวิเคราะห์ จนมองเห็นจนรู้ลักษณะหน้าตาอาการของใจรู้ลักษณะหน้าตาอาการของขันธ์ห้า ทำความเข้าใจ ว่าการเกิดการดับของใจเป็นอย่างไรการเกิดการดับของขันธ์ห้าทำเป็นอย่างไรทำไมใจของเราถึงหลงทำไมใจถึงเกิด ทำไมใจถึงเป็นทาสของกิเลสทำไมใจถึงเป็นทาสของอารมณ์ นั่นแหละท่านถึงบอกว่าให้มาเจริญสติเข้าไปทำความเข้าใจมันอบรมใจ มองโลกในทางที่ดีคิดดีทำความดีให้มีให้เกิดขึ้นที่ใจตลอดเวลาเราก็จะอยู่กับบุญ เราก็จะได้บุญตลอดเวลาเพราะใจของเรามีความสงบความปกติความสุขนั่นแหละคือตัวบุญ อย่าไปผลัดวันประกันพรุ่งอย่าไป ปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาทั้งทางด้านรูปธรรมทั้งทางด้านนามธรรม แนวทางนั้นมีมาอยู่ตั้งนาน พระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบแล้วก็เอามาเปิดเผย ให้สัตว์โลกได้เดินตามพวกเราจะดำเนินเดินตามคำสอนของท่าน ให้ถึงจุดหมายปลายทางท่านถึงบอกให้เชื่อ การเจริญสติเป็นลักษณะอย่างนี้ความรู้ตัวเป็นลักษณะอย่างนี้ใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างนี้ กายวิเวกเป็นอย่างนี้ใจวิเวกเป็นอย่างนี้มีอยู่ในกายของเราหมด มีอยู่ในกายในขันธ์ห้าของเราหมดท่านไม่ได้สอนเรื่องอื่นเลย ท่านสอนเรื่องชีวิตของเราการดำเนินชีวิตของเราการทำความเข้าใจ สอนเข้าไปในกายของเราให้รู้จักใจตัวเองแก้ไขใจตัวเองมันอบรมใจตัวเองกระนาบแล้วกระนาบอีกกระนาบแล้วกระนาบอีกผิดพลาดแก้ไขใหม่ผิดพลาดแก้ไขใหม่เป็นเรื่องของเราทุกคน ที่จะต้องศึกษาชีวิตของตัวเองไม่ใช่เรื่องของคนอื่น ตื่นขึ้นมาเราก็รีบสอนใจของเรา สอนวิธีไหนดำเนินอย่างไรแนวทางมีอยู่หมด เว้นเสียแต่ว่าพวกเราจะทำตามหรือไม่เท่านั้นเอง อย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้งพยายามตักตวงสร้างอานิสงส์บุญบารมีให้มีให้เกิดขึ้นที่กายที่ใจของเรา การแสวงหาใจแสวงหาธรรมแสวงหาภายนอกนี้ไม่เจอเด็ดขาดเพราะว่าตัวใจนั่นแหละคือตัวธรรมแต่เวลานี้เราต้องมาเจริญสติเข้าไปอบรมใจกำลังสติของเรามีเพียงพอหรือไม่ การละกิเลสของเรามีเพียงพอหรือไม่การทำความเข้าใจ เราทำความเข้าใจได้ต่อเนื่องหรือไม่ กิเลสมารต่างๆเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกัน เขาก็หาเหตุหาผลมาโต้แย้งสติปัญญาของเราต้องพยายามสร้างขึ้นมาให้เข้มแข็ง รู้เท่าทันจนกว่าใจของเราจะคลายออกจากขันธ์ห้าซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนาม เพียงแค่ใจคลายยังไม่พอเราต้องตามทำความเข้าใจชี้เหตุชี้ผลเห็นความเกิดความดับ ไม่ให้ใจของเราเข้าไปร่วมเข้าไปรวมเข้าไปยินดีเข้าไปยินร้าย ในหลักธรรมนั้น ความอยากแม้แต่นิดเดียวท่านยังไม่ให้เกิดขึ้นที่ใจเลย อยากมีอยากเป็น ไม่อยากมีไม่อยากเป็นเพียงแค่การเกิด ถ้าไม่มีความอยาก ใจของเราก็จะสงบใจที่ปราศจากกิเลส ใจก็สะอาดใจก็บริสุทธิ์เวลานี้ใจของเราทั้งเกิดด้วยทั้งหลงด้วยถ้าไม่หลงเขาก็ไม่เกิดเพียงแค่การเกิดนั้นเขาก็หลง เราต้องมาทำความเข้าใจชี้เหตุชี้ผลตามดูเหตุตามดูดูผล ทำความเข้าใจในหลักธรรมในภาษาธรรมภาษาโลก อะไรคือภาษาธรรมอะไรคือภาษาโลกอะไรคือสมมุติอะไรคือวิมุตติ ท่านถึงบอกว่าให้รอบรู้ในกองสังขารให้รอบรู้ในโลกธรรมให้รอบรู้ในชีวิตของตัวเราตั้งแต่ตื่นขึ้นมาทุกเรื่อง ยืนเดินนั่งนอนให้เป็นแค่เพียงอิริยาบถไม่ใช่ว่าจะไปเที่ยวแสวงหาธรรมที่โน่นแสวงหาธรรมที่นี่ อันนั้นเป็นการไปหาประสบการณ์เราต้องพยายามเจริญสติเข้าไปชี้เหตุชี้ผลเห็นการเกิดการดับของของใจของเราหรือว่าดวงวิญญาณของเราซึ่งอยู่ในกายของเรา กิเลสมารต่างๆกิเลสหยาบกิเลสละเอียดที่เกิดขึ้นที่ใจของเราเป็นอย่างไรเราต้องรู้จักลักษณะหน้าตาอาการ ทำความเข้าใจให้ถูกต้องทุกเรื่อง มองโลกในทางที่ดีคิดดีทำดี พยายามล้มแล้วลุกขึ้นใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงตัวเราใหม่อยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ว่าผัดวันประกันพรุ่งเพียงแค่ความรับผิดชอบในทางสมมุติ เราทำได้ดีแล้วหรือยังเรามีความเสียสละเพียงพอแล้วหรือยังมองเห็นชีวิตของตัวตนของเราที่แท้จริงแล้วหรือยัง อย่าไปพลาดโอกาสพยายามมันสร้างคุณงามสร้างคุณ งามความดีให้มีให้เกิดขึ้นที่ใจของเราสักวันหนึ่งเราก็คงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางแนวทางนั้นมีอยู่หมด ความจริงมีอยู่หมดเพราะว่าพระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบสอนหลักของความเป็นจริงของชีวิต พยายาม แสวงหาให้รู้ให้เห็นให้เจอแล้วก็ละกิเลสให้ได้ท่านถึงบอกให้เชื่อ ดำเนินอย่างนี้ทำอย่างนี้ วิธีนี้ เราก็คงจะถึงจุดหมายปลายทางสักวันหนึ่งก็ต้องพยายามนะอย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้งการได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ก็นับว่าเป็นบุญที่ประเสริฐ ได้มีโอกาสได้ศึกษา ยากที่จะได้เกิดมา นอกนั้นก็ ไปหลงอยู่ในภพน้อยภพใหญ่บางทีก็ ตกก็ไปอยู่ในสู่ที่อบายก็มีบางทีก็ขึ้นสวรรค์ลงนรกอยู่อย่างนี้เลยจิตวิญญาณของแต่ละดวงตราบใดที่ยังดับความเกิดไม่ได้ละกิเลสไม่ได้ก็ต้องไปตามวิบากของกรรมเราต้องทำความเข้าใจเสียขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่ก่อนที่จะหมดลมหายใจ ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงตัวเองใหม่อยู่ตลอดเวลาสักวันหนึ่งเราก็คงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางกัน สร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจของเรา สร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจน ทำใจให้ว่าง ทำใจให้โล่งสมองให้โปร่ง มีความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเรา ให้ต่อเนื่องกันสักพักสักระยะนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันคอยไปศึกษาทำความเข้าใจต่อ